สวัสดีครับ สาวก JHCIS ว่าก็สิ้นสุดกันแล้วนะครับสำหรับ การคีย์ข้อมูลเพื่อให้ผ่านเกณฑ์ คิว โอ เอฟ นะครับ สิ้นสุด การนำข้อมูลมาพิจารณา นะครับจัดสรรตามเกณฑ์คุณภาพ นะครับ คิว โอ เอฟ ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา นะครับ แต่มีบางคนถามว่าแล้ว หลังจากนี้เนี่ยเรายังคัดกรอง เอ็น ซี ดี ได้ไหม คือถ้าคุณคัดกรองมาคุณก็คีย์ได้อยู่นะครับ ก็คีย์ได้อยู่จนถึง วันที่ สามสิบ สามสิบ มิถุนา แต่จริงๆแล้วนะครับ ในเกณฑ์นี้ ในปีนี้นะครับ ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของ คิว โอ เอฟ มา ซึ่ง คิว โอ เอฟ เนี่ยเขาจะดูข้อมูลแค่ถึง สามสิบเอ็ด มีนานะครับ ใน ในเรื่องของเกณฑ์ในการคัดกรองผู้ที่มีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป ในเรื่องของคัดกรองเบาหวานความดันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคีย์หลังจากนี้ไปเนี่ย คุณก็จะไม่ได้ เงิน นะครับ จัดสรรจาก คิว โอ เอฟ นะครับ แต่ข้อมูลคุณก็จะยังลงได้อยู่นะครับ คราวนี้หลังจากที่คุณ คัดกรองมาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ คือหลังจากการคัดกรองเนี่ยเราก็ต้องหากลุ่มเสี่ยง นะครับ กลุ่มปกติหรือกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่แยกออกมานะครับ เพื่อว่าเราจะนำกลุ่มเสี่ยงนะครับ ไปทำการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็ นำกลุ่มที่สงสัยป่วยรายใหม่นะครับ ไปรับ การรักษา นะครับ คราวนี้เราจะมาทราบได้ยังไงว่า กลุ่มต่างๆเนี่ยนะครับ มีใครบ้าง นะครับ ยังไง นอกจากตัวโปรแกรมที่ผมให้ดูรายงาน นะครับ นอกจาก ฮอก แล้วนะครับ ฮอก ซึ่งผมเคยนำเสนอไปแล้วใน ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็ ยังมีอีก รูปแบบหนึ่งในการดูรายงานนะครับ ก็คือในเรื่องของตัว report นะครับ ตัว report เนี่ยเป็นการนำเอา เอส คิว แอล นะครับ คือโดยปกติเนี่ย ถ้าเราใช้ เอส คิว แอล มารันเนี่ย เราก็ต้องเอ่อมันจะเป็น รูปแบบของที่ export ออกไปเป็น Excel หรือว่าเป็นอะไรก็ตามนะครับ แต่ในตัว report เนี่ยก็คือการนำเอา เอส คิว แอล มาทำ แล้วก็เอาไปนำเข้าในตัวโปรแกรม JHCIS เพื่อให้ใช้ง่ายขึ้น นะครับ คราวนี้การนำเข้า report นะครับ วันนี้เรามาคุยถึงการนำเข้า report ใน J นะครับ คือการนำเข้า report เนี่ยเป็นเหมือนเป็นการเพิ่มรูปแบบรายงานต่างๆ ที่มีใน J ให้มากขึ้น นะครับ เอ่อ เดี๋ยวตัว report เนี่ยผมจะใส่ไว้ใน Dropbox นะครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงการนำเข้า report นะครับใน J ซึ่ง report ต่างๆเนี่ยก็มีอาจารย์หลายๆท่านนะครับ เขียนแจกไว้ นะครับ ในกลุ่มต่างๆ เช่นอาจารย์ บีบีของลำปางนะครับ น้องก๊อฟ ของนครสวรรค์อาจารย์เออย่างนี้นะครับ ก็เขียน report ไว้เยอะหลายตัว อาจารย์รังสรรค์เตียวสกุลนะครับ ก็เขียนไว้นะครับ คราวนี้บางคนเนี่ยบอกว่า วิธีการนำเข้าเราจะนำไปใช้แบบไหนนะครับ วันนี้เรามาคุยกันนะครับ ก่อนอื่นพอเราโหลดมาแล้วนะครับ เราโหลดมาเราจะได้ตัว ที่อยู่ใน Dropbox นะครับ จะได้เป็น zip ไฟล์ เราก็แตก zip ออกมานะครับ แตก zip ออกมา อันนี้เรามาดูถึงเรื่องตัวรายงาน ปิงปองในกลุ่มคัดกรองนะครับ คือปิงปองเนี่ยเราจะต้องแยกไว้ก่อนนะครับว่า ปิงปองเจ็ดสีก็คือเราต้องแยกว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มปกติกับกลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะครับ เราแยกมาเป็นสองสีคือสีขาวกับเขียวอ่อนนะครับ ส่วนห้าสีเนี่ยก็จะในกลุ่มของผู้ที่ป่วยแล้วเป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรัง เราก็จะแยกห้าสีที่เหลือนะครับ วันนี้เรามาคุยถึงสองสี เพื่อว่าเราต้องการรายชื่อของกลุ่ม กลุ่มเสี่ยงไปทำการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ หลังที่เราแตกไฟล์มามันจะได้โฟลเดอร์ที่ชื่อปิงปองกลุ่มคัดกรองนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง นะครับ ก็จะได้โฟลเดอร์ที่ชื่อปิงปองกลุ่มกลุ่มคัดกรองนะครับ ก็ให้คลิกขวานะครับ เลือก Copy นะครับ ตัว report ที่เราจะนำไปใช้เนี่ยนะครับ ก็หลังที่ Copy เสร็จนะครับ ก็ให้เปิด My Computer นะครับ ที่ไดรฟ์ C นะครับ Program Files ตัวโฟลเดอร์ Report จะอยู่ในโฟลเดอร์ของ JHCIS นะครับ เราเข้าโฟลเดอร์ JHCIS เข้าไป นะครับ คือตัว Report เนี่ยย้ำนะครับว่าจะต้องใส่ในเครื่องที่เป็นเครื่องหลัก หรือว่าเครื่องตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวแม่นะครับ คราวนี้เข้าไปที่โฟลเดอร์ Report นะครับ แล้วก็คลิกตรงพื้นที่ว่างๆนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เพจลงไป นะครับ เราก็จะได้โฟลเดอร์ ขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งโฟลเดอร์ที่ชื่อ โฟลเดอร์ปิงปองกลุ่มคัดกรอง เราคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะมีไฟล์นะครับ ที่เป็นนามสกุล .jasper แบบนี้นะครับ ไฟล์ที่เราจะมาใช้นำเข้าเนี่ยจะต้องใช้นามสกุล .jasper นะครับ ปิดไปนะครับ คราวนี้มาเข้า JHCIS นะครับ เข้า J ผมใช้เวอร์ชัน ยี่สิบ มีนานะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันเบต้าที่อาจารย์สำริดเพิ่งออกมาให้ได้ใช้กันนะครับ ก็ เวอร์ชันนี้ขอพูดนิดนึงก็ ปรับหลาย ๆ เรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งข้อมูล เอ็ม ซี เอช ออกมาครบ นะครับ ครบถ้วน แล้วก็สามารถส่ง สี่สิบสาม แฟ้ม ออกมาจากตัวโปรแกรม JHCIS ได้เลยนะครับ แล้วส่งเข้า เอช ดี ซี ได้นะครับ แล้วก็ปรับอีกหลายๆเรื่องนะครับ ก็ใครที่ไม่อยากใช้ตัว beta ก็รอตัวเต็มอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ก็จะออก คราวนี้นะครับ ไปที่รายงานและสอบถามข้อมูลนะครับ ไปที่เมนูรายงานเฉพาะที่ผู้ใช้สร้างขึ้นเองนะครับ เราจะนำเข้าตัว report จากตัวเมนูตรงนี้นะครับ ก็คลิกนะครับ แล้วเลือกนะครับ รายงานที่ผู้ใช้กำหนดค่าพารามิเตอร์เองทั้งหมดนะครับ คลิกเข้าไป ตรงนี้นะครับ ก็กดโอเค พอเข้ามาเนี่ย เราก็จะมี ช่องว่างๆนะครับ วิธีนำเข้านะครับ เราก็มาคลิกตรง ตารางตรงนี้ครับ คลิกขวานะครับ มันก็จะขึ้นมาบอกว่าให้คลิกเพื่อกำหนดชื่อไฟล์หรือนำเข้าโฟลเดอร์รายงาน เราก็คลิกขวานะครับ แล้วเลือกนะครับ เมนูแรกก็คือเลือกไฟล์ .jasper นะครับ browse to select นะครับ ก็จะขึ้นมาให้ browse คราวนี้เวลาเรา browse นะครับ เราก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราไปใส่เมื่อกี้นะครับ ก็คือในในตัว drive C นะครับ Program Files Program Files โฟลเดอร์ JHCIS นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ report นะครับ เมื่อกี้เรานำเข้าในเรื่องของปิงปองกลุ่มคัดกรองนะครับ เราก็คลิกเลือก นะครับ เอ่อก็เลือกที่เป็น .jasper นะครับ ในในตัวรายงานส่วนมากอาจารย์ที่เขียนไว้เนี่ยก็จะ ใส่ชื่อในรูปแบบรายงานนะครับ คือมันจะมีสอง สองไฟล์แต่ไฟล์ที่ที่มีต่อด้วย sub report เนี่ยส่วนมากแล้วมันจะเป็นส่วนประกอบ เช่นพวกหัวตารางต่างๆของตัว report เราไม่เลือกตัวนี้นะครับ เราจะเลือกตัวบน นะครับ ก็กด Open เข้าไป กด Open นะครับ คราวนี้ตรงช่องความหมายรายงานเนี่ยเรา กรอกลงไปก็ได้นะครับ เพื่อจะออพอครั้งต่อไปที่เรากลับมาใช้รายงานตัวนี้เราจะได้เข้าใจได้ง่าย แล้วก็อาจจะใช้ว่า ชื่อปิงปอง นะครับ กลุ่ม คัดกรองก็ได้ อันตรงนี้แล้ว แล้วแต่จะใส่นะครับ เพื่อว่าความเข้าใจในการใช้ รายงานครั้งต่อไปนะครับ คือพอเรานำเข้านะครับ ครั้งต่อไปตัวรายงานที่เรามาใช้เนี่ยก็ยังอยู่ในในเมนูตรงนี้นะครับ ก็เลือกกลุ่มรายงาน จะเลือกเป็น อะไรดี ถ้ามันไม่มีก็เอาเป็นอื่นๆก็ได้นะครับ เสร็จแล้วพอเรานำเข้าเสร็จเราก็คลิกขวาตรงชื่อไฟล์ที่เรานำเข้า นะครับ แล้วเลือกนะครับแสดงผลรายงาน นะครับ Preview สำหรับรายงานที่ผู้ใช้กำหนดค่าค่าพารามิเตอร์เองนะครับ เมนูที่สอง ก็กดไปนะครับ ตัว ตัวรายตัว report ตัวนี้นะครับ อาจารย์ บี บี เขียนไว้นะครับ เวลาใส่เลขหมู่ให้ใส่เป็นสองหลักนะครับ เราก็ใส่ไป สามนะครับ ข้อมูลที่เราจะดูนะครับ ก็ดูตั้งแต่ หนึ่งตุลานะครับ เพราะว่าเรา คัดกรองนะครับตั้งแต่หนึ่งตุลาจนถึง สามสิบเอ็ด มีนานะครับ เสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ รอการประมวลผลรายงานสักครู่ นะครับ คราวนี้นะครับก็จะได้ตัวรายงานออกมานะครับ เห็นไหมครับว่า ตัวตัวรายงานตรงนี้นะครับ สามารถ แยกกลุ่ม ปกตินะครับ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มสงสัยรายใหม่นะครับ ก็มีค่าระดับ ความดันครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองให้ด้วยนะครับ มีค่าน้ำตาลนะครับ ตัว รายงานตรงนี้นะครับ ก็สามารถทำให้เราทราบได้ว่าใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ ยกตัวอย่างระดับที่สี่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่เราต้องทำการ นำผู้นำ นำคนคนนี้มาทำการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการ ดี แพ็ค หรือว่า สามอ สองส นะครับ เอ่อ เราก็จะได้กลุ่มต่างๆนะครับ ตัวนี้คือตัว report จะเห็นว่ามันสวยงามกว่า ที่เราเอา เอส คิว แอล ไปรันในตัว Navicat นะครับ หรือว่าในตัว MySQL Query Browser นะครับ เราก็ได้รายงาน เสร็จแล้วก็สั่งปริ้นได้นะครับ จะส่งจะสั่งปริ้นเป็น จะส่งออกเป็น พี ดี เอฟ หรือเป็น Excel หรือว่าจะสั่งปริ้นเลยก็ได้นะครับปริ้นออกมาเราก็จะปริ้นออกมาดูได้ว่าใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มป่วยหรือสงสัยรายใหม่นะครับ เพื่อจัดเก็บเป็นรายงานต่อไป แล้วก็นำกลุ่มเสี่ยงที่เราที่เราได้นะครับ ไป ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ ก็ต้อง สำหรับรายงานตัวนี้ก็ขอบคุณอาจารย์บีบีนะครับ ของลำปางที่ที่เขียนมาให้พวกเราใช้นะครับ นะครับ แยกแยกออกมาให้เลย ถ้าใช้คุณใช้ปรินเตอร์สีนะครับ คุณก็จะได้สีออกมาว่าเป็นเป็นกลุ่มปกติก็คือสีขาว แล้วก็กลุ่ม เสี่ยงที่จะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ ก็ได้สำหรับหนึ่ง report นะครับ คราวนี้มาดูอีก report หนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ใส่ไว้ในตัว Dropbox แล้วนะครับ วิธีการนำเข้าเหมือนเดิมนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของผลงานการคัดกรองนะครับ เพื่อเราจะทราบว่า หลังจากที่เราคัดกรองไปตั้งแต่หนึ่งตุลาจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาเนี่ย เราคัดกรองแต่ละหมู่ไปได้จำนวนเท่าไหร่ นะครับ ก็หลังจากที่แตกไฟล์มานะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป นะครับ คลิกขวานะครับ เลือก Copy นะครับทำเหมือนเดิมก็คือไปที่ Drive C นะครับ Program Files นะครับ เข้าที่ JHCIS นะครับ เข้าที่ Report แล้วเราก็เพจลงไป นะครับ เพจลงไปเราก็จะได้โฟลเดอร์ในเรื่องผลผลงานการคัดกรอง เอ็น ซี ดี แยกรายหมู่นะครับ ปีงบประมาณ นะครับ ก็ วิธีการนำเข้าก็เหมือนเดิมนะครับ ไปเลือกที่เมนูรายงานเฉพาะที่ผู้ใช้สร้างขึ้นเองนะครับ แล้วก็เลือกเมนูรายงานที่ผู้ใช้กำหนดค่าพารามิเตอร์เองทั้งหมดนะครับ กดโอเค ไปเลือกตรงที่ว่างๆนะครับ ตรงตรงช่องตารางว่างๆเสร็จแล้วคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ นะครับ แล้วก็ไปหา นะครับไปหาโฟลเดอร์ที่เรานำเข้าไปเมื่อกี้ที่เราวาง ก็เป็นโฟลเดอร์ผลงานการคัดกรอง เอ็น ซี ดี แยกหมู่นะครับ แล้วก็เลือก เอ่อ อันนี้นะครับ .jasper นะครับ ผลงานการคัดกรอง เอ็น ซี ดี ปีงบประมาณ สองห้าเจ็ด .jasper นะครับ ก็กด Open เข้าไปนะครับ ตรงนี้เราก็ใส่ไปว่าผลงานการคัดกรอง อันนี้ใช้ได้เฉพาะปี ห้าเจ็ด นะครับ เพราะว่าตัว report ตัวนี้น้องก๊อฟที่ นครสวรรค์นะครับ ถ้าชื่อในเฟซก็ อะไรนะ สตรีมังกรอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ เรียกกันน้องก๊อฟน้องก๊อฟเขาเป็นคนทำ report ให้นะครับ ส่วนตัว เอส คิว แอล เนี่ย ผมเอาเอาต้นแบบมาจากอาจารย์ลีโอ นะครับ ของ โรงพยาบาลท่าแพแล้วผมมาแก้เพิ่มกลุ่มต่างๆนะครับ แก้ตัว เอส คิว แอล ใหม่นะครับให้เป็นปีงบประมาณ ห้าเจ็ด แล้วก็เพิ่มในส่วนของ ผลงานการคัดกรองในกลุ่มของผู้สูงอายุเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณต้นฉบับสำหรับ เอส คิว แอล นะครับ แล้วก็ผมแก้เสร็จก็ไปให้น้องก๊อฟเขียนตัว report ให้นะครับ ก็เป็นเป็นเป็นผลงานการคัดกรอง เอ็น ซี ดี นะครับ ผลงานการคัดกรอง เอ็น ซี เอ่อ เอ็น ซี ดี นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ กลุ่มอื่นก็ได้นะครับ เราก็กด นะครับ แสดงผลรายงาน นะครับ ก็กดตกลง นะครับ ตรงนี้จะเป็นผลงานรวมนะครับ ดังนั้นก็จะไม่ขึ้นให้เลือกหมู่นะครับ ก็จะได้เอามาแบบนี้นะครับ ตัวรายงาน นะครับ ก็จะบอกว่า มีเป้าหมายอยู่เท่าไหร่นะครับ ผลงานการคัดกรองแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แยกกลุ่มเป้าหมายก็คือ สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปีนะครับ มี มีเป้าหมายอยู่เท่าไหร่ ผลงานได้เท่าไหร่นะครับ ก็สามสิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปีมีผลมีเป้าหมายเท่าไหร่ ผลงานเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มมาให้ด้วยก็คือในกลุ่มของผู้สูงอายุนะครับ ตรงนี้ก็ ผมผมแก้ให้ แล้วก็เพิ่มเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็มีตัวรวมให้นะครับว่า เป้าของเราทั้งหมดในฐานนะครับแล้วมีผลงานเท่าไหร่ จะบอกไว้ก่อนนิด บอกไว้ก่อนนะครับว่าตัว report ตัวนี้นะครับที่ผมเขียนเนี่ยผมไม่ได้เอาในกลุ่มของผู้ที่ป่วยแล้วนะครับ ก็คือผู้ที่ป่วยเบาหวานหรือความดัน หรือป่วยทั้งเบาหวานและความดันมารวมในในในผลงานการคัดกรองนะครับ ผมเอาเฉพาะคนที่ยังไม่ป่วยด้วยโรคเรื้อรังนะครับ ออกมาแสดงผลให้นะครับ ก็จะได้ผลงานนะครับว่าแต่ละหมู่เรามีผลงานเท่าไหร่นะครับ เราก็สั่งพิมพ์ได้นะครับ เก็บไว้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับการนำเข้า report นะครับ เพื่อแสดงผลรายงานนะครับ ถ้าต้องการในตัว report อื่นๆนะครับ หรือว่าต้องการในในรายงานอื่นๆที่แต่ละจังหวัดใช้นะครับ ก็ลองขอกันเข้ามาถ้าตรงไหนที่ทางเราช่วยได้นะครับ เราก็จะหามาให้นะครับ ก็สำหรับ เกณฑ์ คิว โอ เอฟ นะครับ ที่ผ่านมาเราอาจจะตั้งตัวไม่ทันนะครับ ในการเก็บข้อมูลในการทำงานนะครับ เพราะว่าบางครั้งเกณฑ์ที่ออกมาเนี่ยมันช้า แล้วก็ไม่ชัดเจนว่าคุณจะเอาผลงานตรงไหนมาวัดนะครับ อยู่ดีๆนะครับ ก็บอกว่าเอาผลงานจาก การผ่านการตรวจสอบจากสปช.แล้วมาวัดไม่เอาจากโควิดนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่เป็นไรครับ มันผ่านไปแล้ว เราเริ่มกันใหม่สำหรับปีงบประมาณ ห้าเจ็ด นะครับ ซึ่งเกณฑ์ คิว โอ เอฟ นะครับ ก็ในเรื่องของเกณฑ์พื้นที่เนี่ย อาจารย์แลมโบ้นะครับ ได้ได้รับฟังมาส่วนหนึ่งแล้วว่า ในเกณฑ์พื้นที่เนี่ย นะครับ คงจะไม่มีการเปลี่ยน นะครับ หรืออาจจะเปลี่ยนแค่นิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆสำหรับในเรื่องของ คิว เอฟ ปี ห้าแปด นะครับ ลืมลืมไปซะสำหรับปี ห้าเจ็ด นะครับ แล้วก็รีบ นำ กลุ่มเสี่ยงมาทำการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ แล้วก็ นำมาคีย์ในตัวโปรแกรม JHCIS นะครับ สำหรับวันนี้นะครับในการนำเข้ารายงานนะครับ ก็ ไม่ยากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ตัว report ต่างๆนะครับ ก็มีกลุ่มกลุ่มให้คุณเข้าไปขอ ได้เยอะนะครับ ก็แนะนำหลายๆกลุ่มที่ ที่ที่แจกรายงานอยู่บ่อยๆก็จะเป็นกลุ่มของ JHCIS เมืองลำปางนะครับ ที่ที่แจกนะครับ แล้วก็ของพังงานะครับ ก็ก็ก็แจกอยู่บ่อยนะครับ นะครับเอ่อบางบางรายงานในในเจไม่มี นะครับ แล้วก็บางจังหวัดขอรายงานที่ไม่เอ่อไม่เหมือนกับจังหวัดอื่นนะครับ ก็ขอตัวแบบรายงานกันเข้ามา ถ้าเราช่วยได้เราก็จะช่วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ในเรื่องของการนำเข้ารายงาน นะครับใน JHCIS ก็ คงพอเท่านี้นะครับ ก็มีเครื่องมือหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่จะนำมาใช้ นะครับ ที่จะนำมาใช้กันได้ ไม่ว่าจะเป็น ฮอค นะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปนำเสนอไว้แล้ว เป็นการนำเข้าเอ่อ report นะครับ หรือจะเป็นการใช้ เอส คิว แอล นะครับ ไป รันเพื่อให้ออกเอ่อรายงานต่างๆออกมานะครับ หรือว่าจะใช้ My Report ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวจะ นำเสนอในครั้งต่อไปในเรื่องของตัวโปรแกรม My Report นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ